ส่วนเรื่องของความรักครับได้พระอาทิตย์ช่วงนี้ปะทะอารมณ์ร้อนใจร้อนวู่วามนะครับระวังเรื่องของอารมณ์กายอารมณ์ใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปากเสียงนะครับคนมีคู่คนโสดอย่างต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะฮะพระอาทิตย์แปลว่าความใจร้อนนะครับภาพรวมครับได้คำว่าวิบัตินะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีหรือลัคนาเมถุนนี้นะฮะจะต้องระมัดระวังอารมณ์จิตอารมณ์ใจระวังความพลิกผัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับหนุ่มหน้ามนคนเมืองชลครับหมอดูคนดีคนเดิมครับกับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับวันนี้ครับเราจะมาพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีครับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งวันนี้ครับอาจารย์โจครับหยิบไพ่ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าไพ่พระราหูครับวันนี้ขอบารมีครับพ่อพระราหูนะครับประทานพรให้คำพยากรณ์นะครับมีความแม่นยำเกิดความชัดเจนนะครับขอให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับพี่น้องที่ติดตามแฟนเพจอาจารย์โจรวมถึงทางช่อง YouTube ครับทาง TikTok ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับกดเห็นโพสต์ก่อนที่ Facebook ครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับรวมถึงครับกด Subscribe ครับที่อาจารย์โจ Channel ครับแล้วก็ติดตามครับคลิปหนึ่งนาทีสั้นๆครับเป็นคลิปดวงครับทาง TikTok นะครับ at A J A R N J O E ครับอาจารย์โจนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับการทายดวงกันแล้วนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับราศีแรกครับได้แก่ชาวลัคนาหรือราศีเมษนั่นเองครับไพ่อยู่ในมืออาจารย์โจแล้วนะครับเรื่องแรกครับท่านผู้ชมครับเรื่องการงานครับได้ไพ่ใบนี้ครับกาลกินีครับโอ้โหชาวราศีเมษน่าจะปวดหัวกันเลยครับเกี่ยวกับเรื่องงานครับการงานติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคครับสำหรับชาวราศีเมษครับเพราะฉะนั้นครับคนราศีเมษจะต้องระมัดระวังเรื่องการงานเกิดปัญหามีปากมีเสียงครับกาลกินีมันแปลว่าความวุ่นวายครับเรื่องงานจะต้องเกิดความวุ่นวายแน่ๆครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการเงินครับการเงินคือปัตตานีครับปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วนอ่าเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายหุ้นส่วนจะนำเงินมาให้หรือทำธุรกิจกับหุ้นส่วนจะก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดความสำเร็จหรือใครที่มีแฟนก็จะได้เงินจากคู่ครองคนรักด้วยนะครับส่วนเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยได้ไพ่จอครับไพ่จอนะครับเลขของมันก็คือเลขเจ็ดสิบหกหมายความว่าคนมีคู่นะครับคนมีคู่เนี่ยต้องระมัดระวังปากเสียงระวังการมีปัญหาเรื่องอารมณ์จิตอารมณ์ใจต่อกันนะครับคนมีคู่ ระวังทะเลาะกัน คนโสดความรักยังไม่ค่อยดีครับ สุขภาพครับได้เลขหกแปดนะครับไพ่วันนี้จะมีเลขนะฮะเลขหกแปดเขาเรียกว่าขานธาตุลมระวังระบบเลือดลมสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับข่าวดีครับสำหรับชาวราศีเมษครับคุณได้ไพ่ใบนี้ครับนี่คือลาภะลาภะหมายเลขสิบเอ็ดแปลว่าคนราศีเมษจะเกิดโชคนะครับมีโอกาสนะฮะภาพรวมครับได้คำว่าพันธุนะครับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษจะต้องดูแลครอบครัวญาติพี่น้องต้องรักษาใจให้มีความสุขครับและนี่คือดวงในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ราศีที่สองนะครับได้แก่ชาวราศีพฤษภครับไพ่อยู่ในมืออาจารย์โจเรียบร้อยแล้วนะครับและเรื่องแรกครับที่ชาวราศีพฤษภจะต้องรู้ครับรู้จังหวะชีวิตนั่นก็คือเรื่องงานนะครับเรื่องงานครับได้ไพ่เทวีนะฮะไพ่เทวีแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับทำอะไรก็ประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภครับการงานของท่านสบายใจได้เลยครับจะผ่านไปได้ด้วยดีครับเรื่องต่อมาครับคือเรื่องของการเงินครับได้พระจันทร์นะครับเลขห้าแปดนะครับพระจันทร์เนี่ยแสดงว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเยอะนะครับรายรับก็มีรายจ่ายก็มากนะครับรับซ้ายจ่ายขวาเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในลัคนานี้นะครับจะต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะครับไม่ได้มีปัญหานะแต่อาจจะใช้จ่ายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวางแผนเรื่องการเงินที่ดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีนี้นะครับเรื่องต่อไปครับคือเรื่องของความรักพี่น้องครับความรักเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญนะฮะหลายๆคนก็ทุกข์เจ็บเรื่องความรักเพราะนั้นเนี่ยความรักนะครับได้มะโรงคนโสดมีข่าวดีมีเสน่ห์นะครับอาจจะได้คนที่มีอายุมากกว่านะครับอายุเยอะอายุมากคนแดนไกลนะครับคนมีตำแหน่งคนโสดมีข่าวดีครับส่วนคนมีคู่นะฮะคนมีคู่ความรักก็ดูแลเอาใจใส่ดีครับอาจจะเพิ่มความหวานความโรแมนติกขึ้นไปครับสุขภาพครับให้ระมัดระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อระวังเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับดูแลตัวเองหน่อยครับเรื่องโชคลาภครับโชคลาภเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขายใช้คำพูดใช้ปากจะหาเงินหาทรัพย์ได้ดีครับภาพรวมครับได้พระศุกร์เลขหกสองนะครับแสดงว่าการเงินดีการเงินสะพัดรายรับดีรายจ่ายก็ดีตามตัวนะครับเพราะนั้นครับสิ่งที่จะฝากสำหรับชาวราศีพฤษภครับนั่นก็คือเรื่องของการเงินชาวราศีนี้ลัคนานี้จะต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีเลยนะครับชีวิต happy แน่ๆครับถ้าวางแผนเรื่องนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับราศีที่สามนะครับนั่นคือชาวราศีเมถุนนะครับเรื่องแรกครับเมถุนครับใบแรกคือขันตินะฮะขันติเลขของมันก็คือสามสิบเก้านะครับแปลว่าอะไรแปลว่าต้องอดทนต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้นะครับต้องรอคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังรองานใหม่คุณมีข่าวดีแต่คุณต้องอดทนนะรอนะธุรกิจเนี่ยถ้าใครเริ่มต้นมันไปได้ดีฮะแต่ต้องใจเย็นๆกับมันหน่อยนะครับชาวราศีเมถุนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ใจ ถ้ารอคอยไม่ได้ชีวิตก็จะไม่สำเร็จนั่นเองครับการเงินครับได้ไพ่คำว่าเดทครับการเงินน่าจะดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าได้ช่องทางการเงินมากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเรื่องเงินถือว่าดีขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็คือรายจ่ายที่เยอะเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักท่านผู้ชมครับความรักได้มะเมียธาตุไฟ นะฮะสุภาพบุรุษที่เกิดราศีนี้นะครับอาจจะมีคู่มีครองอาจจะเกิดเสน่ห์นะฮะมีผู้หญิงเข้ามาปิ๊งปังนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงล่ะความรักก็คงยังทรงตัวอยู่นะครับคนมีคู่ความรักช่วงนี้ให้ระมัดระวังมีปากเสียงให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามเอาไว้ด้วยนะครับสุขภาพครับได้โจโรฮะโจโรเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่แปลว่าโจรนะโจโรมันแปลว่าเอ่อจริงๆก็มันจะแปลว่าโจรก็ได้มันแปลว่าปุบปับกระทันหันมหาโจรโจโรเลิกอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ครับเรื่องสุขภาพคุณอาจจะป่วยแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ครับเรื่องโชคลาภครับได้คำว่าวิชานะครับซึ่งชาวราศีเมถุนอาจจะมีเงินมีทองได้รับทรัพย์จากการทำมาหากินนะครับได้อาชีพเสริมได้เงินเสริมเข้ามานะครับภาพรวมครับได้คำว่าวิบัตินะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีหรือลัคนาเมถุนนี้นะฮะจะต้องระมัดระวังอารมณ์จิตอารมณ์ใจระวังความพลิกผันอย่าใจร้อนอย่าเชื่อคนง่ายทำธุรกิจต้องใจเย็นๆครับเพราะฉะนั้นครับราศีเมถุนนี้ต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิตในเรื่องนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชาวราศีกรกฎนั่นเองครับเรามาลุ้นไปด้วยกันครับว่าชาวราศีนี้ครับ จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วนะครับกรกฎเรื่องแรกครับคุณได้ไพ่มาแม่ท่านลมครับการงานของคนกรกฎครับหรือชาวลัคนาราศีนี้นะครับเรื่องงานต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับเลขของมันก็คือเลขเจ็ดสามปะทะเดือดร้อนบางทีไปทำงานอาจจะต้องยอมกันก่อนนะฮะอย่าไปแบบขมึงบึ้งตึงต้องนอบน้อมอ่อนน้อมชาวกรกฎต้องอ่อนน้อมนะครับเรื่องเงินครับท่านผู้ชมครับได้ไพ่คำว่าเนคขมมะนะเรื่องเงินแสดงว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเขาบอกว่าให้ชาวกรกฎเนี่ยต้องวางแผนต้องรู้จักประมาณการตัวเองครับแล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยครับเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับได้คำว่าปิตาแสดงว่าคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนที่มีอายุมีอายุเข้ามาก็ได้นะในชีวิตคำว่าปิตาเนี่ยแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมีผู้ใหญ่แนะนำคนมีคู่ความรักก็ต้องดีขึ้นครับส่วนเรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมครับสุขภาพได้ยานนะนะครับต้องดูแลตัวเองกันหน่อยนะฮะถามว่าป่วยไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสุขภาพไม่ได้น่ากังวลครับเรื่องโชคลาภได้คำว่าทรัพย์สมบัตินะฮะแหมสมบัตินี่มันแปลว่าเงินแปลว่าทรัพย์อาจจะได้มรดกก็ได้ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะครับการเงินโชคลาภค่อนข้างดีครับภาพรวมในชีวิตครับได้เถาะนะครับทำอะไรก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปใจร้อนนะครับให้เรานึกถึงกระต่ายครับเวลากระต่ายวิ่งมันต้องค่อยๆแบบกระดึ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 บแต่ถ้าเกิดแบบทำแบบปื๊ดป๊าดเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดอาจจะข้ามขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับกรกฎก็เหมือนปูอยู่แล้วครับทำอะไรมันก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปเรื่อยครับอย่าไปใจร้อนอย่าแบบว่าได้ดังใจอ่ะแบบเอาเอาแต่ใจอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎครับดวงคุณดีแต่คุณต้องระมัดระวังตัวเองครับ ต่อไปนะครับเป็นลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องแรกครับคุณได้ไพ่ใบนี้ครับชาติครับ คุณอาจจะได้เจองานที่ถูกโฉลกนะครับหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานงานคุณอาจจะประสบผลแห่งความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับขอให้คุณทบทวนตัวเองหาสิ่งที่เป็นพรสวรรค์คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่เป็นดวงของคุณแล้วนะครับนั่นคือชาวลัคนาราศีสิงห์ครับส่วนเรื่องการเงินครับได้ฉลูธาตุดินนะครับแสดงว่าการเงินเนี่ยมีความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับความเดือดเนื้อร้อนใจอาจจะน้อยลงนะครับส่วนเรื่องของความรักได้สุภะสุภะแปลว่าต่างประเทศแดนไกลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นความรักคนโสดมีเกณฑ์เข้ามาครับคนมีคู่ความรักดีขึ้นนะฮะมีความสุขสมหวังสมความปรารถนามากขึ้นคนโสดอาจจะได้คนต่างชาติต่างศาสนาแดนไกลก็ได้นะครับเรื่องสุขภาพนะครับได้มนตรีนะแสดงว่าใครป่วยเจ็บไข้ไม่สบายสุขภาพร่างกายเป็นยังไงดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อทุกอย่างก็จะเบาบางลงนะครับเรื่องโชคลาภเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องโชคลาภได้คำว่าวิริยะฮะแสดงว่าโชคลาภของชาวลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะยังไม่เด่นชัดครับต้องอดทนรอคอยครับงวดนี้ไม่ได้งวดหน้าก็ยังมีอยู่นะครับนั่นหมายความว่าเดือนตุลาไตรมาสที่สี่ของปีนี้ชาวราศีสิงห์เรื่องของโชคลาภไม่ได้เด่นครับต่อไปครับคือคำว่าราชานะฮะกินอย่างกับราชานะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับความใจใหญ่เรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะฮะหรือว่าทำอะไรเนี่ยอาจจะประมาณตนอาจจะเกินประมาณอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับเรื่องแรกครับได้คำว่าพบโอ้โห งานนะครับอาจจะมีเรื่องราวไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอดทนตั้งใจโดยปกติแล้วชาวราศีนี้มักจะต้องเจอปัญหามีเรื่องมีราวอีการนี่โดนก่อนเลยอีชาวราศีนี้โดนก่อนเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีนี้นะครับขอให้อดทนตั้งใจเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับการเงินครับได้สมณะฮะสมณะการเงินนะครับแสดงว่าเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้าหวือหวาแต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับเรื่องเงินอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับอาจจะไม่ได้ว่าหวือหวาแต่ก็ยังไปได้ดีครับส่วนเรื่องของความรักครับได้พระอาทิตย์ช่วงนี้ปะทะอารมณ์ร้อนใจร้อนวู่วามนะครับระวังเรื่องของอารมณ์กายอารมณ์ใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปากเสียงนะครับคนมีคู่คนโสดอย่างต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะฮะพระอาทิตย์แปลว่าความใจร้อนนะครับนะส่วนเรื่องของสุขภาพครับได้คำว่ามหันธโนนะครับเลขสี่สองเลขดีมีมงคลสุขภาพร่างกายเนี่ยดีขึ้นมีความสุขขึ้นครับใครที่ป่วยไข้ไม่สบายหายดีหายวันหายคืนนะครับสุขภาพถือว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันครับส่วนเรื่องโชคลาภครับได้ทลิตโทครับแหมมีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะชาวราศีกันทำไปเล่นนะฮะอาจจะมีโชคอาจจะได้เงินได้ทองนะครับโชคแบบฟุกฟุกโฉกฉวยแบบไม่คาดคิดนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับก็คือเรื่องภาพรวมครับได้คำว่าอธิษฐานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีหรือลัคนากันนะฮะหากคุณได้มีอธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริงครับนี่คือดวงชะตาของชาวราศีกัน ไปกันต่อนะครับสำหรับราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานนั่นเองครับการงานครับได้ใบนี้เลยครับมะแม่ครับเลขของมันก็คือเลขเจ็ดสามชาวราศีตุลครับมีความอึดอัดนะครับอาจจะต้องแบบรู้สึกเข้าไปแบบเข้าหาลูกค้าด้วยความอ่อนน้อมต้องยินต้องยอมนะครับหรือถ้าเกิดแข็งเกินไปเนี่ยแล้วเราเริ่มต้นด้วยการทำงานหรือติดต่อมันมักจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลครับเรื่องงานคุณต้องรอบคอบต้องอ่อนน้อมต้องรู้จักไหว้ต้องรู้จักติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรื่องการเงินครับได้กระดุมพระนะฮะโอ้โหการเงินของชาวราศีลัคนาตุลเนี่ยค่อนข้างดีครับการเงินสะพัดดีมีเงินนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินในเดือนนี้เดือนตุลานี้ฮะน่าจะมีความสุขมากขึ้นนะครับต่อไปครับก็คือเรื่องของความรักครับคนโสดจะมีเพื่อนแนะนำคนมีคู่ความรักจะดีขึ้นการติดต่อจะดีขึ้นการพูดคุยก็จะสมหวังสมความปรารถนาขึ้นครับต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับหายวันหายดีหายคืนครับสุขภาพใครป่วยจะได้หมอดีได้ยาดีนะครับสุขภาพไม่ต้องกังวลครับเรื่องโชคลาภครับได้วอกธาตุไฟโอกาสที่จะมีโชคยากหน่อยนะครับภาพรวมครับเขาบอกว่าให้ชาวราศีตุลนะครับรักษาสัจจะรักษาคำพูดนะฮะใครที่ไปบนบานศาลกล่าวแล้วยังไม่ได้แก้ไปแก้ให้เรียบร้อยครับชีวิตของคุณจะได้มีความสุขแล้วก็ไม่ติดขัดครับและนี่คือดวงของลัคนาราศีตุลนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นราศีพิจิกนะครับใครเกิดลัคนาราศีนี้ครับต้องติดตามต้องฟังกันเลยนะครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับได้เนคขมมะครับงานแสดงว่าเป็นยังไงฮะถ้าใครทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมงานก็จะเกิดความคล่องตัวเกิดความดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมุ่งมั่นตั้งใจนะทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความภาคเพียรงานก็จะดีขึ้นนะครับในสิ่งที่เราได้คาดหมายว่าเราคาดหมายยังไงเราทำยังไงมันเป็นอย่างนั้นนะครับเขาเรียกผลลัพธ์มันมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นเองครับเรื่องการเงินครับปีตาแสดงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ support ค้ำจุนนะครับดังนั้นเลยชาวลัคนาราศีพิจิกนี้ครับเรื่องเงินสบายใจได้หายห่วงครับมีโอกาสมีเรื่องราวดีๆครับเรื่องต่อไปครับคือเรื่องสุขภาพยานางครับแสดงว่าสุขภาพร่างกายดูดีขึ้นครับอาจจะมีความวิตกกังวลบ้างนะครับขอให้รักษาอารมณ์จิตอารมณ์ใจให้ดีครับส่วนเรื่องของความรักครับได้สมบัติครับความรักดูแลกันดีครับนะดูแลกันดีมีความสุขทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคนโสดคุณอาจจะมีข่าวดีก็ได้คนมีคู่จะได้ไปซื้อบ้านซื้อรถได้ทรัพย์สมบัติได้มรดกไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของแฟนถือว่าดีครับเรื่องของโชคลาภนะครับเทสามนตรีเออาจจะมีโชคจากการค้าการขายการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการค้าการขายกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเรื่องโชคลาภโดดเด่นนะครับแสดงว่าจะได้โชคจากการติดต่อการพูดคุยนะครับเพราะใครที่ทำธุรกิจตรงนี้ฮะเตรียมตัวได้เลยนะครับภาพรวมครับต้องใจเย็นๆครับทำอะไรก็ด้วยความรอบคอบสุขุมนุ่มลึกนะครับอ่อนนอกแข็งในชาวราศีพิจิกครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นะครับดวงดีชีวิตดีครับ ราศีต่อไปครับได้แก่ชาวราศีธนูครับลัคนาราศีธนูครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับภูมิปโลแสดงว่าเป็นไงฮะงานดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะครับงานบุญงานการกุศลนี่ไม่ขาดเลยครับภูมิปโลนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานศาสนางานที่เกี่ยวกับความเชื่องานบุญงานบวชมาแน่ครับชาวลัคนาราศีธนูครับเรื่องเงินครับได้ชวดธาตุไฟครับการเงินก็ไม่ค่อยดีครับรายจ่ายเยอะครับมีปัญหามีความเครียดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าคนมีคู่มีข่าวดีครับเพราะคุณกำลังจะมีบุตรมีบริวารนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูใครรอลูกรอเต้ามีข่าวดีครับเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมครับโชคลาภเนี่ยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงครับแม่จามเทวีพ่อแม่ลักษมีนะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมอะไรแบบนี้ฮะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะได้เงินได้ทองนะครับมีโชคมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นครับสุขภาพครับท่านผู้ชมครับสุขภาพได้ไพ่พระจันทร์ครับระวังเกี่ยวกับระบบต่อมน้ำในร่างกายนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับโดยรวมแล้วนะฮะถือว่าคนธนูเนี่ยสุขภาพร่างกายดีมีความสุขอยู่นะครับเรื่องสุดท้ายฮะมะโรงครับทำอะไรต้องรอบคอบต้องมีไหวพริบต้องมีสติปัญญาครับมะโรงคืองูใหญ่มะโรงคือความยิ่งใหญ่นะครับเพราะนั้นทำอะไรแล้วเนี่ยอย่าคิดเล็กคิดน้อยให้มองภาพรวมให้มองเป้าหมายเป็นหลักครับและนี่คือดวงของชาวลัคนาราศีธนู ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับเป็นชาวลัคนาราศีมังกรครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับโอ้โหได้ปัตตานีนั่นเองครับงานหมายถึงอะไรปัตตานีหุ้นส่วนการค้าการขายผลประกอบการนะครับทำงานมีหุ้นส่วนมีคู่ค้ามีลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับนั่นหมายความว่าชาวราศีหรือลัคนามังกรเนี่ยนะฮะการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จดีครับการเงินครับโอ้โหใช้อย่างกับเบี้ยกินอย่างกับน้ำเลยนะฮะแหมรายจ่ายเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินครับส่วนเรื่องของความรักนะฮะต้องอดทนใจเย็นๆคนโสดรอก่อนครับคนมีคู่ช่วงนี้นะฮะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ใจจะมีปากมีเสียงกันนะครับระวังเรื่องมือที่สามด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับมนตรีครับแข็งแรงดีมีความสุขครับใครเจ็บปวดป่วยไข้ไม่สบายสุขภาพร่างกายจะดีวันดีคืนครับโชคลาภครับมีโอกาสนะครับสำหรับลัคนาราศีมังกรครับคุณมีโอกาสที่จะมีโชคครับลัคนาราศีนี้มังกรโชคดีมีความสุขครับเรื่องต่อไปครับเรื่องภาพรวมครับฉลูธาตุดินนะครับต้องอดทนต้องใจเย็นต้องรอคอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เกิดราศีมังกรเนี่ยทำอะไรด้วยความวู่วามทำอะไรด้วยความใจร้อนดวงชะตาไม่ค่อยดีครับและนี่คือดวงราศีมังกรครับ ต่อไปนะครับเป็นราศีกุมครับเอาใบแรกกันเลยดีกว่าครับเรื่องนี้ฮะได้คำว่าอายุครับชาวราศีกุมทำงานนะครับต้องระมัดระวังความผิดพลาดทำงานไม่เต็มที่ทำงานแล้วป่วยทำงานแล้วเจ็บนะครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับมีผลต่อเรื่องงานเหมือนกันเพราะนั้นช่วงนี้ครับทำงานต้องอย่าไปใจร้อนอย่าไปหักโหมครับเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวกังวลเดี๋ยวป่วยก่อนนะครับเรื่องการเงินครับได้พฤหัสธาตุดินครับการเงินดีขึ้นมีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเงินในเดือนนี้จะดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับได้กรุไฟครับแหม ความรักช่วงนี้นะฮะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับโดยเฉพาะคนโสดต้องรอคอยต้องใจเย็นๆครับต้องเชื่อผู้ใหญ่นะอย่าใจร้อนนะเรื่องความรักเนี่ยสำหรับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับคนมีคู่ช่วงนี้ต้องดูแลกันนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับต้องดูแลสุขภาพนะครับระวังความคิดความเครียดบางทีใช้สมองเยอะนะครับทำงานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนอาจจะป่วยไข้เจ็บป่วยไม่สบายได้นะครับเรื่องโชคลาภครับได้ไพ่ใบนี้ครับขุนพลดินนะฮะโชคลาภมันไม่ได้เด่นชัดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมจะหวังเรื่องโชคระวังเรื่องเงินเรื่องทองในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนครับภาพรวมครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการไปปรึกษาครูบาอาจารย์นะฮะหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกอย่างก็จะมีความสุขขึ้นแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมครับเป็นกำลังใจให้กับดวงในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นราศีสุดท้ายท้ายสุดนะฮะนั่นคือชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับค่อนข้างดีครับได้สีครับเป็นดาวพุธด้วยนะฮะเลขสี่ครับในไพ่เป็นเลขสี่แล้วเอามาสีสีแปลว่าอะไรเงินทองโชคลาภการค้าการขายการเจรจาเพราะฉะนั้นชาวราศีลัคนามีนถือว่าดวงดี happy มีความสุขในเรื่องงานครับเรื่องการเงินครับได้ทุกขตะครับความทุกข์ความเครียดความกังวลรายจ่ายเยอะนะครับมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองนะครับระวังเรื่องคดีความระวังคนหยิบยืมเงินนะครับระวังเจ้ากรรมนายเวรการเงินของชาวราศีมีนช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับและต่อไปเรื่องความรักครับได้พระราหูครับระวังรักสามเศร้านอกใจนะครับคนมีคู่คนโสดความรักก็ไม่ค่อยดีครับระวังคนมีคู่มีเข้าเข้าเจ้าของมาหลอกมาลวงนะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องสุขภาพครับสุขภาพเขาบอกว่าต้องดูแลนะฮะต้องทำทานต้องดูแลสุขภาพนะครับทำบุญแล้วก็อุทิศผลบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับสุขภาพของชาวลัคนาราศีนี้ก็มีเรื่องให้น่ากังวลครับเรื่องต่อไปครับเรื่องโชคลาภได้วิบัติครับไม่มีฮะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับลัคนาราศีมีนในช่วงตุลาคมนะครับต้องระมัดระวังเรื่องโชคลาภอย่าใส่เยอะเอาแบบพอหอมปากหอมคอพอนะครับเอาแบบเบาๆนะฮะอย่าไปทุ่มอย่าไปเสี่ยงโชคอะไรเยอะนักนะครับภาพรวมครับได้มรณะฮะความเครียดความกังวลเจอเรื่องราวเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าเจอไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับขออภัยครับเจอเขาเรียกว่าสัมภเวสีเจอเรื่องราวไม่ดีเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นลับอะไรแบบนี้ของแบบของมองไม่เห็นนะฮะระวังหน่อยละกันครับอาจจะไปงานศพด้วยอาจจะไปเจอเรื่องราวไม่ดีด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนครับ และนี่คือดวง สิบสอง ราศีครับกับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับดูดวงเพื่อรู้ทันชีวิตครับดูดวงเพื่อแก้ไขเพื่อวางแผนครับไม่ใช่ให้เกิดความวิตกกังวลนะครับการดูดวงก็เหมือนกับแผนที่นะฮะเรารู้แผนที่ชีวิตชีวิตของเราเนี่ยจะได้รู้จักจังหวะนะครับอะไรควรเดินอะไรควรเบรกอะไรควรเบาอะไรควรลุยนะครับคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ครับต้องรู้จังหวะชีวิตครับและนี่คือดวง สิบสอง ราศีครับประจำเดือนตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์โจฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับทาง YouTube ครับอาจารย์โจ Channel ครับ A J A R N J O E ครับแล้วก็ Channel ตรงตัวเลยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและทาง TikTok ครับ A J A R N J O E ครับ TikTok อาจารย์โจครับวันนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับใครรับชมรับฟังถึงตรงนี้ครับขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยมีความสุขสมหวังสมความปรารถนาครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับกับอาจารย์โจดูแล้ว ใช่เลยครับ รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ